นะคะ ตัวนี้นะ เป็นแบบว่าเนื้อลูกไม้คอตตอนนะคะ เป็นเนื้อลูกไม้คอตตอนทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวดาเซลถูกมากๆนะคะ วันนี้นะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวดาเปิดทีละลายเนาะจะได้มีรหัสไว้สั่งซื้อกันนะคะ รุ่นนี้รหัสที่ 6 นะคะ รหัสที่ 6 ตัวนี้ดาเคยใส่แล้วนะคะ จะเป็นลายที่น่ารักมากลายหนึ่งเลย เขาจะเป็นออกสีครีมๆนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นแขนยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ เป็นแขนยกไหล่ฟิลิปปินส์แล้วก็แขนเนี่ยเขาจะสอบลงมานิดนึง ตัวนี้ดาเซลในไลฟ์ 1,300 บาทนะคะ 1,300 บาทค่ะ ลูกไม้เขาเนื้อนิ่มมากนะคะ ซับในก็ใช้เป็นเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ซับในใช้เป็นเนื้อผ้าคอตตอนอย่างดีเลย รุ่นนี้ 1,300 บาทนะคะ มีไซส์อะไรบ้างนะคะ มี 38 40 42 44 แล้วก็ 46 นะคะ ทรงเสื้อเข้ารูปนะคะ ด้านหลังยังมีตีเกตอยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้มีตีเกตอยู่นะคะ รุ่นนี้ตีเกตอยู่นะคะ 1,300 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสี แล้วก็อีกลายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเป็นรหัสที่ 6 นะคะ รหัสที่ 6 ตัวนี้สีครีมเขาจะสว่างกว่าตัวเมื่อกี้นี้นิดนึงออกไปครีมไข่ไก่นิดนึงนะคะ รหัสที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเทียบสีให้ดูก่อน เขาต่างกันนิดนึงเห็นไหม ตัวนี้เขาจะออกครีมครีมแล้วตัวนี้ออกแบบว่าสว่างออกไปทางเหลืองนิดนึงนะคะ อมเหลืองนิดนึงนะคะดาเซลในไลฟ์ 1,300 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นลายที่ 2 นะคะของสีครีมที่ดาขึ้นเมื่อกี้นี้ คือรหัสที่ขอไข่สอเสือ 6 นะคะ อันนี้คือรหัสที่ 6 ค่ะ ขอไข่สอเสือ 6 นะคะ ขอไข่สอเสือ 6 ค่ะ รุ่นนี้ทรงใส่สวยนะ เป็นงานยกไหล่ฟิลิปปินส์นะคะ เป็นงานยกไหล่ฟิลิปปินส์ค่ะ รหัสที่ 6 นะคะ รหัสที่ 6 นะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะออกไปทางแบบว่าครีมกากีนิดนึงเนาะ มันจะออกมีความแบบว่า ไปทางแบบ เข้มๆหน่อยนะคะ ตัวนี้นะ รหัสที่ 7 นะคะ ขอไข่สอเสือ 7 รหัสขอไข่เสือเสือ 7 ดาก็เลือกสีนี้ไม่ค่อยถูกนะ ถ้าใครรู้ว่าแบบ สีนี้เรียกสีโทนเนี้ยประมาณเนี้ยเรียกสีอะไรสามารถ แนะนำดาได้นะคะ ตัวนี้เขาจะมี 3 ลายเลยนะคะ อันนี้คือลายแรก ลายแรกจะเบาๆหน่อยนะคะ เขาจะแบบไม่แน่นไม่หนามากนะคะ ตัวนี้รหัสที่ 7 นะคะ ขอไข่สอเสือ 7 ค่ะ 1,300 บาทนะคะ ลายนี้นะคะ 1,300 บาทรุ่นนี้นะ ลายนี้นะคะ มีอยู่ 3 สีนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ทีละสีนะคะ แล้วก็รหัสที่ 7รหัสที่ 8 รหัสที่ 8 ขอไข่สอเสือ 8 รหัสที่8นะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ เดี๋ยวราคางานนิดนึงนะคะ จะได้เห็นลายอ่ะลายนี้เขาจะเป็นแบบว่าดอกแหลมๆหน่อยนะคะ ทุกตัวเขาทรงเดียวกันหมดเลยคือยกไหล่ฟิลิปปินส์แล้วก็เข้ารูปนะคะ ขอไข่สอเสือ8ค่ะ ขอไข่สอเสือ8นะ วันนี้ลูกค้ามาดูเยอะแสดงว่าคิดถึงดาแน่เลย <laughs> หายไปหลายวันใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้คือจะเป็นลายเดียวกันกับสีครีมเลยค่ะ รหัสขอไข่สอเสือ9นะคะ ลายนี้เขามี2สีก็คือสีนี้นะคะ สีนี้กับสีนี้นะคะ สวยนะ ลายนี้ก็สวยนะ อันนี้คือราคาดีมากนะคะ 1,300 บาท เนื้อนิ่มมาก เป็นงานเนื้อคอตตอนนะคะ ตัวนี้รหัสที่9ค่ะ ขอไข่สอเสือ9นะคะ ขอไข่สอเสือ9นะคะ ขอไข่สอเสือ9ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายออกแบบน้ำตาลน้ำตาลอมเหลืองทองนิดนึง อันนี้ฝากถ่ายรูปนะคะ อันนี้รหัสที่10นะคะ ขอไข่สอเสือ10นะคะ ขอไข่สอเสือ10นะ ขอไข่สอเสือ10นะคะ จะเป็นออกสีน้ำตาลอมเหลืองนิดนึงนะคะ สีน้ำตาลอมเหลืองนิดนึงนะคะนี่ ตัวสีบานเย็นเดี๋ยวดาส่งให้ดูส่วนตัวได้ไหมพอดีดาไม่ได้เตรียมของมาดาต้องเดินไปทางนู้นไง นานจะนานนิดนึงเพราะเดี๋ยวลูกค้าในไลฟ์ก็จะแบบรอดานะคะ ขอไข่สอเสือ10นะคะ ขอไข่สอเสือ10นะคะ ตัวนี้นะ มี38ถึง46เหมือนกันนะคะซับในเป็นเนื้อผ้าคอตตอนอย่างดีเลย เดี๋ยววันนี้มีคอตตอนดอกลอยสวิตตัวใหม่มาด้วย เป็นแขนตุ๊กตานะคะ มีอยู่3สีเลยครีมขาวแล้วก็ ทองนะคะ3สีนะคะกำลังติดกระดุม